แต่ข่าวจริงได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อวานนี้นะคะ กรณีของเฮลิคอปเตอร์กระทรวงเกษตรคุณแวว
อืม
เมื่อวานไปลงจอดแล้วจังหวะนั้นตรงที่จอดเนี่ยมีท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็ คุณชาดาอยู่ตรงนั้น
เด็กๆด้วยเต็มไปหมดเลยอืม
แล้วก็มีเด็กๆด้วยนี่ฝุ่นคลุ้งเลยนะคะไม่ใช่ฝุ่น PM อยู่ตรงนั้นนะเป็นเพราะใบพัดของเฮลิคอปเตอร์
อืม
ทีนี้ดราม่าตรงที่ว่าพอมาลงเนี่ยเด็กๆก็หลบใช่ไหมคะแล้วก็ท่านอนุทินท่านชาดาอยู่ตรงนั้นก็เลยเดินเข้าไปคุยกับนักบินว่าเนี่ย ให้เกียรติกันหน่อยเนี่ยเด็กก็อยู่รองนายกก็อยู่อะไรอย่างนั้น
อืม
เรื่องนี้เกือบจะดราม่าแต่ก็ไม่ได้ดราม่าแล้วแหละเพราะเหมือนเขา
มันยังมี
เคลียร์ใจกันแล้วนะเคลียร์ใจถึงขั้นโทรมาผ่านอธิบดีนะท่านธรรมนัสใช่ไหมเจ้ากระทรวงนะคะ
นี่อธิบดีมา
แล้วก็เปิดโฟนเอางี้ให้ดูภาพตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์มาลงก่อนนะคะท่านผู้ชม
ปะผมแล้ว พี่ผู้สื่อข่าวเอาไม้จิ้มปากอยู่ครับ
เมื่อกี้ย้อนกลับไปภาพนี้แล้วค่อยมาภาพนี้ค่ะ
มันยังมี
เด็กมี
ใช่มีคนอยู่งานพิธียังอยู่
ถ้าเด็กวิ่งไปแล้วยุ่งเลยครับ
ลอง
เมื่อก่อนหน้านี้ได้มาลงครั้งหนึ่งแล้วครับ
โอเค
ใช่แต่ว่ามันมีคนบริบท
ไม่ดูถ้ามันมีฟังก์ชันอยู่มันมีพิธีอยู่
อืม
รองนายกดูอยู่ ก็ต้องดูนิดนึงต้องให้เกียรติกันนิดนึงนะครับ โอเค
ที่ลงแบบไม่สนใจใครเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ก็ต้อง มาปะผมแล้ว <laughs> พี่ผู้สื่อข่าวเอาไม้จิ้มปากอยู่ครับ ฮะ โอ้ผ่านลำโพงเลยอย่าอู้กำยามนะ นี่ท่านธรรมนัสมาแล้วรักกันทั้งนั้น นะครับ บอกมีปัญหาครับ ครับเสียดายมหาไทยบอกมีหอ ต้องเอาหอมาฮื้อผม หนึ่งลำ ครับ ขอบพระคุณท่านอยู่ในเกาะใช่ไหมครับเดี๋ยวเจอกัน ครับผมอธิบดีฝนหลวงมาแล้วครับมาที่นี่นะครับครับตัดคอดีไหมเนี่ย
วิดพื้นไปแล้ว
โอเคครับกราบขอบพระคุณนะท่านครับครับ
นี่แหละค่ะปลายสายนะคือท่านร้อยเอกธรรมนัสนะเขาใช้ภาษาเหนือด้วยกันคุณอนุทินท่านเป็นคนเหนือไหมสิแต่ว่าท่านธรรมนัสนะท่านอยู่พะเยาท่านเป็นคนเหนือไปแล้ว
อืม เออ
ก็อู้เหมือนนะคะ
อู้ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งใต้ได้หมดเลยค่ะ
ว่าวนำกัน <laughs> ค่ะก็เรียกว่าบรรยากาศดี ดีแล้วคุณแววคือไม่ได้ดราม่าแต่ตอนที่คุณชาดากับคุณอนุทินเดินไปเมื่อกี้เขาก็พูดไปแล้วก็ขำไปอยู่นะคะก็ไม่ได้แบบว่าดุพี่นักบินสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณอัยรินทร์พันลิตนะคะซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะว่าเฮลิคอปเตอร์กระทรวงเกษตรเนี่ยลงจอดขณะที่
อืม อ๋อ
คุณอนุทินนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบของให้กับเด็กนักเรียนโดยคุณอัยรินเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีดราม่าแต่อย่างใดน่าจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจคลาดเคลื่อนหลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่ากำหนดการเดินทางของร้อยเอกธรรมนัสนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็แจ้งกำหนดการไปยังส่วนราชการล่วงหน้าตามวันเวลาที่กำหนดอย่างถูกต้องส่วนการลงจอดของเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรนักบินไม่ทราบว่ามีการจัดงานตรงนี้
อืม
และไม่ได้มีการประสานงานแจ้งให้นักบินทราบล่วงหน้าจึงทำการลงจอดตามกำหนดการปกติซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็เรียกว่ามีฮอลำแรกได้ลงจอดตรงนี้ไปแล้วซึ่งก็ไม่ได้มีการจัดงานทีนี้ฮอลำที่2ก็ลงจอดตามปกติตามกำหนดการที่แจ้งไว้และหลังจากเกิดความผิดพลาดขึ้นร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็รีบโทรศัพท์เพื่อขอโทษกับคุณอนุทินทันทีแบบที่เราเห็นในคลิปใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะ
จบดราม่าไปนะเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็แซวกันใช่ไหมว่า
จบละ อืม
กระทรวงเกษตรนะมีฮอนะส่งมาที่มหาดไทยบ้างแต่เมื่อวานคุณอนุทินนะเขาขับเครื่องบินไปเอง
ใช่
ใช่ไหมเป็นเครื่องบินเขาขับไปเอง
ค่ะเขาก็ยังแนะนำเลยว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาฮอลงเนี่ยทำไมไม่อะไรนะ idle ก็คือแบบเหมือนดับเครื่องลงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ทางเทคนิคอะไรยังไง
เราก็ไม่เคยเราก็ขับไม่เป็นนั่งก็ไม่เคยนั่งนะแต่ประเด็นก็คือคุณอนุทินเนี่ยท่านดูอารมณ์ดีแล้วก็ข้อมูลมาเห็นบอกว่าเวลาประชุมครม.เครียดๆเนี่ยท่านนี่แหละคือเรียกว่าเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศการประชุมผ่อนคลาย
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ๋อละลายพฤติกรรมไปอืม
ละลายพฤติกรรมให้ฮาขึ้นแต่ดูจากเมื่อกี้นะท่านก็อารมณ์ดีนะคุยกับท่านธรรมนัส
โอ้เป็นดราม่าที่จบเร็วมากนะคะ
เป็นดราม่าที่ไม่ดราม่าดีกว่าเพราะว่าอย่างวันนี้ล่าสุดเองเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็พูดเพิ่มเติมพูดก่อนการประชุมด้วยเรื่องนี้นะคะกรณีที่มีเฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยลงจอดที่เกาะพะยามใช่ไหมโดยจังหวะนั้นก็มีทั้งสองท่านอยู่นะคะก็เรียกว่าสร้างความแตกตื่นให้กับคณะของท่านอนุทินและก็นักเรียนซึ่งเกาะพะยามเนี่ยก็มีพื้นที่ค่อนข้างแคบมีจุดลงจอดเฮลิคอปเตอร์2จุดเวลานักบินจะนำอากาศยานขึ้นก็ต้องขออนุญาตทุกครั้งแต่คงไม่ได้ประสานภาคพื้นจึงเกิดความผิดพลาดการจะนำอากาศยานขึ้นก็ต้องขออนุญาตอยู่แล้วรวมถึงจะต้องลงจอดด้วยนะคะร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเนี่ยขออย่าเข้าใจผิด
อืม โอ้ย อืม
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้ลงจอดครั้งแรกช่วงเที่ยงแล้วก็เด็กๆก็ชื่นชอบวิ่งเข้ามาชมเฮลิคอปเตอร์อันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นด้านดีนะคะน้องๆถ้าปลอดภัยขณะที่นักบินก็เข้าใจว่าพูดคุยกับโรงเรียนแล้วก็ท่านอนุทินแล้วดังนั้นก็ไม่ได้เป็นประเด็นตามที่สื่อเข้าใจผิดก็ขอชี้แจงเพราะไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดเมื่อถามว่าหากต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการปฏิบัติงานในครั้งต่อไปจะกำชับอย่างไรร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าการนำอากาศยานขึ้นบินต้องขออนุญาตอยู่แล้ว
อา อืม
เมื่อถามว่านายอนุทินไม่ได้ติดใจเรื่องนี้ใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าผมเป็นเพื่อนรักกัน อุ้ยจากที่ฟังเขาก็ดูรักกันจริงๆแหละพอทราบข่าวก็รีบโทรไปขอโทษทั้งนายอนุทินแล้วก็ท่านชาดาจากกระทรวงมหาดไทยทั้งสองท่านเลยนะคะ
จบดราม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแบบ
จบดราม่าแล้วก็ที่สำคัญไม่มีใครได้รับอันตรายหวานชื่นเรียกว่าเป็นเพื่อนรักเฮลิคอปเตอร์ละกันสำหรับ
หวานชื่น ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยความเคารพนะคะท่านอันนี้เราอยากให้บรรยากาศได้ผ่อนคลายเหมือนที่ท่านอนุทินก็พยายามให้บรรยากาศดีขึ้นนะคุณแววนะ